Hola มื้อนี้เราจะมาชมเกย์สองคนมีหนวดเนาะ
<laughs>
กินสองคน
สั้นไปเลยเนาะ Are you ready?
แม่น
New game.
เดี๋ยว
ฮะ
คนเบิ่งข่อยเดี๋ยวเขาบ่เข้าใจหยังเลย เกิดหยังขึ้น
อ๋อ มื้อนี้พวกเราจะมาอันเรียกเกาะเอิ้นว่าสำแหละเนาะ เออ
เป็นยังไงก่อน
สำแหละอีหยังโอ้
มีคนอธิบายให้เขาเอาฟังเลยนี่
<laughs> กูก็บ่ฮู้คือกัน
จะลิ้นบ่เป็นเนาะเอาจังซี่ข้อยก็บ่เคยลิ้นคือกัน
กูก็บ่ฮู้พอกับมึงอะ
เข้าเกมแล้วมันหักมี tutorial ดอก
เฮา เฮาอยู่ในเกมหยังก็
สั้นเลยวะ
แม่นสอนเล่นนะ ใช่เนื้อเรื่องมันแม่นหยัง เดือนแปล
อ้าวบ่ทัน
หลังจากกินน้ำชาแล้ว
At last.
ในที่สุด <laughs> ราชา
อุ้ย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 
<laughs> แบบนั้นมันบ่เอิ้นแปลบ่เพื่อน
อุ้ย อุ้ยอีอุ้ย
<laughs> ชอบไปเด้อ
ขอบใจ ขอบใจที่ฟัง
ขอบใจสำหรับข้อมูลข่าวสาร
เฮ้ย
โอ้เกมนี่ลงกันหล่นได้ปะไม่ ได้ใจเอาเลย
What do you mean? It's dangerous. Don't be silly.
เข้ามาแล้วใส่กันเลยวะ
เออ
แปลว่าหยังเนี่ย
อุ้ยอีอุ้ยอี
โอ้คนอย่างเปล่านี่
<laughs> จะเช้าอุยอี
เอาเป็นว่า
มันชุบชีวิตขนมปังเพื่อหยัง
เขาน่าจะซุบชีวิต แต่สุภาพอุ้ยอีอุ้ยอี
จะเช้าอุยอีมันค่อยมาเข้าใจราชาหัวหอม
เห็นบ่อุ้ยอีอุ้ยอี no พระเจ้าหิวพวกเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องเอากระเจ้ามาปิ้งแล้วก็ทาเนยแล้ว ก็
What the fuck เดือนโอ้มาแล้วอุย E R O
มันเอียงวะ เองไดเป็นยังไง
อันนี้ฝากจังไดนี่ เอ๊ะคือบ่มี
กด
เอา
ปุ่มให้
ยื่นมาให้เชฟ เดี๋ยวนี้
อ่า
Bring แนวใดใช้ปุ่มใดแน่เนี่ยฮะ
คลิก ซ้าย or something
อ๋อ ใช่ป่ะ
กดอย่างต้นมึงอุ้ย
แม่นบ่
ต้น
อีคนเดียวต้นบอกกูว่า
อุ้ย
<laughs> กดอย่าง
ต้องพิมพ์ตรงไหนนี่
กดอย่างต้น
เอาจับผักมาซอยนะผักอยู่ในแกะอยู่ในลังอะไรต้น
Preparing
เชฟ
ข้อย prepare อีกโดนปานใดเจ้าคิดว่า
อย่าให้เชฟด่ามึง
เจ้าคิดว่าข้อย
ไว้ต้น
ผักอยู่ไหนวะ ฮัลโหล
หนามันอยู่ในแกะดิมึงเอาจานไปวางทับมันมึงวางทับกับขาพ่อ
ฮัลโหล
กดจั่งใดต้น พลิกกลับขึ้น
เอา
พลิกแนวใด
ในต้นเอาผักมาเออเอามาให้เชฟใหญ่ซอยเดี๋ยวนี้ อีซอยหน้ามึงไอ้สัตว์
ใจนะ
โต๊ะเอาแนวใดต้น
เอาสเปซบาร์
ส
คอนโทรล
What?
กับสเปซบาร์
Control เฮ็ดหยัง
ค่อยสับผัก เอาให้มันได้ไหม
ต้น
เออ มันเฮ็ดสลัด เอามาเชฟ
ต้นเฮ็ดหยัง
แล้วไปอย่างเชฟต้องซอยคนเดียวเนี่ย
โอ้
อุ้ยอี
อีตนเชฟเอาจานมาดีพวกเวนเชฟเรียนสลัด <laughs> เร็วๆพ้องไว้เชฟเฮ็ดเป็นไหนไอ้สัตว์
เจ้า
<laughs> ฟอนฟอน
เป็นเซฟดูเจ้าเข้าใจผิดล่ะเจ้าต้องซอย
เจ้าพวกเจ้าเป็นลูกมือข่อย จับวัตถุดิบมาให้ข่อยข่อยเฮ็ดหยังอันนี้สลัดแบบมีมักเล่น ໂອ້
ເອົາໄມ້ຂ້ອຍໄປ
ໂຄດທໍລະມານເລີຍຢູ່ເທິງນີ້ ຢືນຄົນຢູ່ ນອກ ຄົນຢູ່ໃນນີ້ໂຄດລຳບາກເລີຍ ຮູ້ບໍ່ ຄົນຢູ່ນອກ <laughs> ຍັງໃຫ້ກໍຕິດຄຸກ ໄອ້ສັດ ເອົາກູໄປຕິດຄຸກ.
เกิด กูต้องเอาไปส่งเนี่ยอันนี้แม่มาเนี่ย
เจ้า ຮູ້ວ່າຂ້ອຍຄິດຮອດເພງຫຍັງ You say I will again
ເດ້ບ້ານນີ້ສັ່ງຫຍັງມາ
Baby
ເຂົາຈະ
ตังเนี่ย
ເບິ່ງຢູ່ ໃຕ້ເທິງ ນັ້ນແຫຼະ ທີ່ແຫຼະ tutorial ມັນກໍໄປ
ໃສ່ tutorial อ๋อ
ເອ້ຍ ດຽວ
อ๋อโอเค
บ่แมน
เอ๊ะ แย่อันนี้แหละ
เอาจานอยู่ใส่ฮัลโหล
สลัด
จาน
จานเออ
ตอนนี้ตัวจานเด้จานนะ
เด็ก
อ่าเอาไป
มันคือเอายากแท้ล่ะ
เจ้ากับปิดหน้าลงแล้วก็กด
ค่อยเอาจาน
spacebar
บ่ได้เออได้ละ
เชฟจะออกไปไอ้สัตว์เอากูออกไปจากนี่
เอ้ยเห็ดผักสลัดลงดู
<laughs> คนอยู่นอกแม่งเงือก
ไอ้สัตว์ด้วยไหม
คนอยู่นอกแม่งโคตรเงือกเลย
เจ้า เจ้าซับแม้ซับซับซับ
ตามที่
เออสายเอ้ยตลกไปเลย
จานอยู่ไหนวะ
เชฟโมโหไอ้เหี้ย
ออลลี่จาน
เร็วๆพวกออทิสติก
เอาข่อยอันนั้นต้นเจ้าเออเจ้าเออเจ้าเก็บผักเจ้าเก็บผักข่อยอันนี้ผิดอันนี้ผิดทิ่มทิ่มทิ่ม
อ่ะเอาสับเอาใส่นี่เอาใส่นี่ เสร็จแล้ว
เบิ่งนี่
ไม่เดี๋ยวมันใส่สลัดเข้าไปแล้วก็ส่ง
เอียงอ๋อต้องใส่ลิป
สู้กระจับใส่เอ้ยเนาะ
โอเค ต้นเกี่ยมผัก
ไล่ออกจากครัวกูบอกว่าอย่าเลื่อย
เอา
<laughs> กูสับแม่งซับให้กูสับหมักหง <laughs> มันซอยผักคือมันซับหมักหงเลยต้น
ข่อยกับต้นต้องไป
That what the fuck
โอ้เริ่มด่านหนึ่งแล้วนี่
น่าเริ่มเลย
let's go
เย้ขับรถ
อุ้ยอุ้ย
เอาค่อยขับมาได้วะเซ็งวะ
อย่างนี้
ก็บอกแล้วให้เป็นหัวห้องบ่ฟัง
ไปไปเริ่มเริ่ม
yes
อุ้ยอีอูอา
잠깐만요
มันก็
잠깐만요
กดเลย <laughs> กดเริ่มค่อยเป็นเชฟไงสรุปพอก็เป็นลูกมือลูกกระจอกเด็กเสิร์ฟ
เฮ้ยรอบนี้เราบ่ได้ถูกแบ่งกันแล้วข้อยกินหลังจากนั้นข้อยก็ฮากออกแล้วข้อยก็เอาใส่
What the <laughs> เจ้าเอาไปซอยดีบ่
จะเบิ่งหู
เจ้าเสีย เจ้าเสียเอาหากไปเจ้าเสียเอาหากไปเสิร์ฟลูกค้าเลยเลย
เอาเหี้ยข้อยเจียมปลา
อุ้ยอี
อ่า
ซอย
ว้าว
ซอยแนวใด control อะ
มันสั่งป่า แม่นโอ้ยแดดโอ้ว้าว incredible เสิร์ฟแบบ incredible ใส่เสิร์ฟเสิร์ฟทางเลย
ไปเอาไป
เจอ
<laughs> เอามันไปแดกของมึงอะแดกเอาบักนี่แดก
โอ้โอ้เทมปุระเทมปุระ
easy ว่ะ
เอา
เตรียมจาน
ซอยป่าเอาค่อยซอยถ่าเลยซะ
เชฟใหญ่มาแล้วค่อยจะ <laughs> มึงเห็นอย่างของมึง เอากุ้ง
เก็บจาน เก็บจาน
เสิร์ฟปลาดิ
เอ้า
เสิร์ฟปลาเอากุ้งกูเด็
เอาเสิร์ฟเอากุ้ง
<laughs> กุ้งเสิร์ฟ ซอยปลาดิ เร็ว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 
เด้
จานจะใส่
อยู่ในอันนั่นนะกดเอามาเออดิ เสิร์ฟกุ้ง กุ้ง
มันต้องถ่ามันขึ้นมาจึงอันนั้นได้
เชฟต้นมาเอากุ้ง เชฟต้นเชฟกระทะร่วง <laughs> เร็วเร็วกูจะไปซอยกุ้ง เออมึงหาเสิร์ฟแล้วต้นนะกูสิเกียม มึงแบบมึงเกี่ยมจานไว้แล้วก็ ต้นมึงเสิร์ฟมึงเสิร์ฟ
จานมันคือบุขึ้นวะ จานมันคือบุขึ้นวะ
กดสเปซมาอ๋อมันรีโหลดเองมันมั้ง
กุ้งกุ้ง แม่มันต้องใช้เวลาโหลด
อะไรวะ
ซับผ้าลวด
ปลา เชฟต้นอย่าเอ๋อ
จานจาน
เร็วๆมึงรู้บ่ว่ามีเด็กน้อยแอฟริกาหิวข้าวอยู่จักคนตอนเนี้ยตอนนี้มึงเอื้อยเชื่อยอยู่นี่นะเร็วๆ
เอ้ย จานมันบุขึ้นเนี่ย
<laughs> มึงกระดามันดิ สัตว์
เอา
<laughs> มึงวางไว้ ขอ เสพอย่างของ
จาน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  เอาเอาเอา
เอาบักต้น <laughs> มึงเห็นอย่างของมึง
เฮ้ยผู้ใดใจหาย
ไหนวะ
บ่มี
ไปจานไหนเนี่ย
นอกจากข่อยนี่
จะจับกุ้งไปใส่
มึงก็ไปเสิร์ฟดิโอ้เชฟต้น
มันก็วางดีเฮีย
<laughs>
เอาสุด
สัตว์ กูกำลังสิสับลูกค้า เพราะเขาได้จากแต้มป้า1,300พุ่นน่ะ
ได้สามดาว
ธรรมดาเนาะ
เฮีย
สามดาว
<laughs>
เดี๋ยวเป็นไปบ่ได้